สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันเจ้า ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทย มีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงย่าเฮือภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันเจ้า ภาคเหนือตอนบนอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และลำพูนเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่างอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยยังคงมีฝนตกได้บางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ตัวนะเจ้า และสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดตามทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน